โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม HP Man นะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำ 1695 HP นะครับ HP <coughs> ชอบแต่ HP อ่ะเจ็บคอครับ โอเค อันนี้คือรหัสใหม่นะ ผมลองทำแล้ว ยิ่งขายรถยิ่งเยอะในรหัส ตอนนี้รหัสอันที่ผมเล่นเมื่อคืนนี้ ปาไป 30 กว่าคันแล้ว <laughs> โอเค ก็ต้องเปลี่ยนรหัสนะ แจกรถตอนไหนต้องเปลี่ยนรหัสตอนนั้นอ่ะ คงจะไม่แจกแล้วล่ะ ครับผมทำนี่ทุกคนต้องทำได้นะครับ ผมขี้เกียจแจกขี้เกียจเปลี่ยนรหัสขี้เกียจสมัครรหัสใหม่ โอเค ก็รู้นะครับ ผมขี้เกียจรหัสขี้เกียจสมัครรหัสใหม่นะ เนี่ยผมทำต้องเปลี่ยนรหัสใหม่ทุกวันเลยนะครับ ที่ผมแจก โอเคครับผมทำนี่ทุกคนต้องทำได้นะ ก่อนที่เราจะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Happy Man ด้วยนะครับ กดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ โอเค มา อันนี้คือ ID ใหม่นะ ครับ นี่ ID ใหม่ โอเค โอเคครับ มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ นี่ครับ ID อันนี้รหัสใหม่ ID ก็ ID ใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID เกมนี้ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ID รหัสนี้ ก็ ต้องสมัครใหม่ทุกวันนะ ผมเอาไปทำในตัวเกมโกง ตอนเราขายเสร็จปุ๊บ ตอนเราเซฟแล้วเราเข้าไปใหม่ มันก็เอารถอันเก่าที่เราขายไปกลับคืนมานะ มันก็จะรถมันก็จะเยอะเยอะเยอะตลอดเลย ผมต้องสมัครรหัสใหม่ตลอดนะ โอเค อันนี้ผมจะไม่สมัครแล้ว เพราะผมไม่แจกแล้ว <laughs> แจกแค่ วันนี้นะครับ จะแจกวันนี้วันเดียวนะ ก็จะเซฟไว้ประมาณ3คันนะ โอเค ครับผมลงคลิปนี้ทุกคนต้องทำได้นะครับ 1,695 HP นะ โอเค ไป เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมออกไปก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็ออกมาแล้วใช่ไหมครับ มา ขั้นแรกเราต้อง ถ้าคุณไม่อยากให้รถหายคุณก็เซฟไว้นะ ผมไม่เซฟนะ เพราะรหัสใหม่ รหัสใหม่โอเคของผมรหัสใหม่นะ แล้วเราก็ลบตัวเกมที่เราโหลดใน Play Store ออกนะ ลบออกไปโอเคกด ตกลงโอเค แล้วก็เข้าไปแอปนี้นะแอปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ แอปนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้เลยโอเค เจ็บคอโอเค เข้าไปแล้วนะครับ เราก็กด ขวามือนะครับที่เขียนว่า MOD อะไรเนี่ยโอเค กดเข้าไปนะก็รอให้มันโหลดนะ อันขวามือมันจะเป็นแบบว่าได้เงินนะได้เงิน50 ล้านแต่อันซ้ายมือมันก็ จะไม่มีเงินแต่มันก็ มันไม่โกงอ่ะอันซ้ายมือมันไม่โกงอ่ะอันขวามือมันโกงอ่ะ <laughs> มันจะแตกต่างนะแตกต่างกันโอเคเราก็กด ติดตั้งเลยนะครับกดติดตั้งโอเคถ้าเสียงเบาก็ขอถ้าเสียงเบาเกินก็ขออภัยด้วยนะ ถ้ามีเสียงลมขวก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 ขออภัยด้วยนะ โอ้ <coughs> เจ็บคอ โอเคเราติดตั้งเสร็จแล้วนะ เราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดออกนะ ครับผมเราก็กดเข้าเกมนะครับผมกดเข้าเกมหน้าจอในเกมมันก็จะเล็กนิดเดียวผมต้องตัดออกนะผมต้อง stop คลิปแล้วค่อยไปตัดต่อที่หลัง โอเคกด stop คลิปเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในเกมเลยโอเคถ้าผมไม่ตัดมันจะเป็นหน้าจอเล็กนะทุกคนอาจจะแนมไม่ถนัดอาจจะดูไม่ถนัด โอเคครับเราก็มาถึงหน้านี้แล้วนะเราก็กดเข้าเกมมาแล้วล่ะ กดหน้านี้นะกดซ้ายมือขวามือโอเคขวามือลืมไปขวามือนะครับกดขวามือ โอเค กดไปแล้วมันก็จะเข้าเกมเลยครับ ถ้าเรากดซ้ายมือมันก็จะเด้งออก กดขวามือดีกว่า โอเค รอครับรอให้มันเข้าเกมก็จะรอโดนนิดนึง โอเคมันก็เข้ามาแล้วเราก็ใส่รหัสไปเลยนะ รหัสนี้ต้องสมัครในตัวเกม Play Store เท่านั้นนะตัวเกมไม่โกง แล้วเราก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ โอเครหัสนี้เดี๋ยวผมจะ เบลอไว้ไม่ให้ดูรหัสหลัก โอเคครับ เราก็ใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอนะ รอให้มันเข้าเกมก่อน ค่ารหัสใหม่เราไม่ต้องไปทำ2ครั้งนะครับ ทำครั้งเดียวเราก็ได้เลยนะครับ โอเค เราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็กด ไปที่ซื้อรถ เอารถคันไหนก็ได้ที่เราจะทำรถ 1695 HP นะ HP โอเค ถ้าเราจะทำรถคันนี้ให้มันเป็นรถอะไรแรงๆนี่ต้องไปใช้ตัวเกมอื่นนะ ไม่ใช่ตัวเกมนี้นะ ผมก็มีตัวเกมที่มันสามารถทำได้ต้องใช้แอปอันตัว A อะสีเขียวๆอะ โอเค เราก็มาเลือกรถนะ เอารถคันไหนดี เดี๋ยวเอารถ เป็นรถ GTR ดีกว่า มีคนสั่งให้ผมทำให้นะ มีคนให้ผมทำให้ เขาอยากให้ผมทำ GTR ให้ โอเค มันอยู่ตรงไหน ก็เดี๋ยวผมจะทำให้นะ ทำแค่วันนี้วันเดียวนะ แจกรถ โอเค หาก่อน หา GTR ก่อน GTR หายาก <laughs> โอเค ได้แล้วนะครับ โอเค ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่แต่งเครื่อง ไม่แต่ง แต่งเครื่องเนี่ย เอาเครื่อง 400,000 นะครับ มันก็จะมีเครื่อง 400,000 นะครับ ถ้าตัวเกมอื่นมันก็เครื่อง 400,000 มันจะให้เติมเอาใช่ไหม อันนี้เรา ซื้อ อันนี้เราได้ฟรีเลยนะครับ เราก็กดซื้อไป มันก็จะได้เครื่อง 1,000 โอเค เราก็กด โทโบอะ โทโบ 200,000 แล้วกดยางรถ กดท่อ กดอะไรให้มันทุกอันเลย ที่เราอยากกด โอเคนี่เราก็ได้แล้ว ไอ้ท่อ2อันนี้ไม่ต้องไปกดก็ได้นะ กดก็ได้ไม่กดก็ได้ แต่ผมไม่กดอ่ะ มันเสียงดัง โอเค เราก็ได้มาแล้วนะครับ รถ GTR ถ้าใครอยากได้แบบว่า ควรไม่เท่อะ มันเป็นสีขาว เราก็กดมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค โอเค กดมาตรงนี้นะครับ โอเค เราก็เลือกสีควันนะ ปุ่มขอเอาสีแดงก็แล้วกันนะ สีแดง โอเค แล้วก็กดออก กดออกแค่นี้ เรียบร้อย โอเค ผมขอทำอีกคันนะ เอาประมาณอีก3คันก็แล้วกัน อีกคันหนึ่งเป็นของผม อีกคันหนึ่งผมแจกนะ โอเค อีก3คันผมแจก คันนี้มีคนจองไปแล้ว ก็คันที่1อีก2คันเดี๋ยวผมแจกนะ แจกใน stream วันนี้ ตอนค่ำๆ โอเค ก็ทำตามผมก็จะได้เลยครับ ทำเสร็จแล้วเราก็กด save เลยนะครับ กด save เลย รหัสใหม่ไม่ต้องไปทำ2ครั้งนะ กด save เราก็จะได้ตังค์ไปเลยนะ ถ้าเป็นรหัสใหม่กด save เราก็จะได้ตังค์ไปเลยนะ ถ้าสมัครรหัสใหม่ ถ้าเป็นรหัสเก่าเราต้องทำ2ครั้งนะ ครั้งแรกมันก็จะรีตังค์ ครั้งที่2เราก็จะได้ตังค์นะ โอเค ถ้าเป็นรหัสเก่าแล้วเรามีตังค์นะแล้วเรามีตังค์อยู่ใน ID เราต้องทำ2ครั้งนะ ถ้ารหัสใหม่เราต้องทำแค่ครั้งเดียว เราก็ได้ทั้งรถทั้งตังค์ไปเลยนะ โอเค มา เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมทำก่อนนะ เดี๋ยวผม save ให้ดู โอเค เดี๋ยวผมทำ2คัน อีก3คัน อีก2คัน โอเคครับ เราก็ทำเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเค เราก็ทำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ให้เหลือประมาณ45ล้านนะครับ โอเค รถนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มาเราก็จะมากด save กันเลยนะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วกดเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะ ขอเป็นชื่อเดิม โอเค ชื่อบงคล โอเค ทำเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด save กด save กี่ครั้งก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะ ผมขอกด save 2ครั้งนะ โอเค กด save แล้วนะครับ เราก็กดออกนะ กดออก กดออกไปเลย โอเค กดออกเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมไม่โกงแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นรถนะครับ อ้าวหาย โอเค ตังไม่เข้า ดูครับ ตังไม่เข้า เพราะว่าเงินมันเกิน เงินเกินนะครับ โอเค เงินเกิน <laughs> โอเค เราต้องไปทำใหม่นะ อันนี้เงินมันเกินนะ โอเค ก็ดูครับ เราก็ได้รถมาทุกคันเลยนะครับ ที่ผมทำนะครับ นี่รถ GTR อะไรเนี่ย เดี๋ยวก็หาว่าผมอยู่ในตัวเกมโกง ดูครับ ไม่ได้อยู่ในตัวเกมโกงนะ ดูเข้าไปที่เครื่อง แล้วกดตรงนี้ เอ้า มันล็อกดีว่ะ <laughs> ก็สังเกตง่ายๆครับ โอเค อันที่ผมทำไปเนี่ยมันจะเปิดล็อกนะครับ โอเค สังเกตแค่เงินนะ โอเค สังเกตนะครับ มันก็จะได้จริงๆนะ จริงๆ เนี่ย ถ้าแบบว่าเขาเป็นตัวเกมโกง ถ้าเราเข้าเกมปุ๊บ มันก็จะเด้งเป็น5 ล้าน 50 ล้านเหมือนเดิมนะ แต่อันนี้มันไม่เด้งนะ ดู เนี่ย มันก็อยู่ในตัวเกมไม่โกงเนี่ย ก็อย่าไปคิดมาก อันนี้คือตัวเกมไม่โกงจริงๆนะ ผมไม่ได้โกหก เนี่ย มันเป็นเบิดเลยนะ ดู เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะ ว่ามันก็จะมีสีน้ำเงินนะ ตอนเราเบิร์นยามันก็ควรเราก็จะเป็นสีน้ำเงิน ดู มันได้จริงๆนะ แต่เงินไม่รู้อาจจะเยอะเกินไปเงิน มา เราก็จะมาดูนะ โอเค โอเค อาจจะได้ยินเสียง หมาหอนนะครับ โอเค นะครับ มันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ ดูนะครับ โอเค ผมไม่ได้ปรับดิฟ โอเค ผมไม่ได้ปรับดิฟ เดี๋ยวให้มันดิฟก่อน ผมไม่ได้ปรับดิฟ ลืมปรับดิฟ เดี๋ยวผมตอนผม stream เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ อันนี้ผมไม่ได้ปรับดิฟ มันเลยไม่ดิฟ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Happy Man ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว stream เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ โอเค แต่วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ